ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องแป้งปลายสุขุสุขคน เอฟ ซี สวัสดีครับ สวัสดีงามๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พระด้วยครับพี่น้องหรือว่าแหล่พระด้วยสิบห้าครับ มื้อนี้
บอกเลขพร้อม
มื้อนี้พี่น้อง ผมอยู่กับแม่บันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ไปบ้านอันสามีภรรยาของ
ฝันแม่นครับ งวดที่แล้ว
ลุงอนันต์
เก้าหกบ่ได้ครับพี่น้อง งวดนี้ก็เลยมาตามต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางของเพิ่น งวดนี้เป็นจังไดมาจังไดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เฮาจะเข้าไปฟังพร้อมๆกันเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตาไล่พี่น้อง ข้าวหนึ่งเด้อ เดี๋ยวจะเข้าไปฟังพร้อมๆกันพี่น้อง เอฟ ซี ท่านท่านใดเข้ามาแล้วพี่น้องขอกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แหล่พารวยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปฟังนำกันพี่น้อง คอนเป็นคอนพี่น้องคอนเป็นคอนคอนมือสุดท้ายเลยครับจังมาพอกันกับเพิ่น เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปฟังแนวทางจากเพิ่นครับพี่น้อง ตัวเลขสิออกมารูปแบบใดให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปฟังนำกันครับเชิญครับ
ค่ะ
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีมากแม่ครับ เป็นจังไดแม่ได้ยินข่าวสารตึงๆมาทั้งพี่ ก็เลยได้แล่นมาหาแม่ซั่นเด้
นี่เป็นแฟนพ่ออนันต์เดี๋ยว เอฟ ซี สิงง
โอ้
ต้องถามเล่าเพราะเราเป็นผู้ซื้อเลข
อันนี้ อันนี้เป็น
ของหนู
แฟน
จ้ะ
ของพ่ออนันต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแม่นให้กันพี่น้อง งวดที่แล้วเก้าหกประเด็ดครับ วันนี้ก็เลยมาตามต่อ ตัวเลขในแนวทางแม่ฝันดีคือพ่อบ่
เนี่ยบ่ฝันดอกขาวน้ำพ่ออย่างเดียว
<laughs> โอ้แม่เป็นคนซื้อ
เนี่ยจ้าเป็นผู้ซื้อ
พ่อเป็นคนฝัน
พ่อเป็นผู้ฝัน
อ๋อแบ่งตำแหน่งกันเหรอครับพี่น้อง แยกแยกตำแหน่งกันเหรอครับมีแผนกเสียงบ่ครับ
แดงจังเลย
หรือว่าแม่แม่เป็นคนนำอย่างเดียว
<laughs> เนี่ยเป็นผู้ซื้ออย่างเดียว
โอ
<laughs> บ่หลอกบ้อก
เก็บเงินกันเป็นแม่
<laughs> เก็บเงินก็เป็นแน่นี่ล่ะ
<laughs> พ่อมีหน้าที่ฝันพี่น้อง
ฝันอย่างเดียว
เฮ็ดหยังบ่ได้จักอย่าง <laughs> อ๋อตัวเลขและแนวทางงวดที่ผ่านมา
สองหาแดง
แม่เป็นจังไดครับ หมานน้องเขาเจ้าบ่
โอ้ย บ่ <coughs> มันซื้อบ่ได้นี่แหล้ว <laughs>
เออ บ่ได้กลับเลยเลยติ
อืมซื้อบ่ได้ซื้อมือออกมัน
ออกมาตรงตัวบ่ครับ
แต่ว่า
ออกมาตรงตัวเลยบ่แม่
อืมออกมา
ที่นะ
เป๊ะๆเลยบ่ได้กลับ
เออ
ซื้อ
ฝันว่าเห็น
สามตัวก็สามตัวสองตัวก็สองตัวเลย
ครับ
บ่ได้กลับพร้อม
ก็ย้อนข่าวเขาซาต่างๆไปฮอดพุ่นในอุดรบ่ดอกแม่เนาะ ถ้าแม่นตัวเลขพ่ออันนั้น งวดนี้แตกมานี่แม่เอ้ยทั่ว ดังทั่วประเทศเขาว่า ก็เลยสิได้มาฟังตัวเลขในแนวทางนำแม่ไปนำว่าพ่อเพิ่นกระซิบหยังบอกแม่บ่ว่าตัวเลข มีฝันฝันมีหยังออกมาบ่แยบๆออกมาหยังบ่ก็เลยว่าสิถามแม่สันเรื่องงวดประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี่เนาะแม่เนาะ ตัวเลขพ่อเพิ่นฝันก่อนหน้านั้น เพิ่นฝันหยังบ่แม่
จ้าจ้าสวัสดีจ้า ค่ะค่ะดีค่ะ
เพิ่น
เราบ่ทันบอกเลย
เราบ่ทันบอก
บ่ทันบอกยังบัดนี้
โอ้
แม่กระทาวันที่
บ่ทันบอก
ถ้าพุ่นละวันที่สิบหก
ถามวันที่สิบหกคือกัน
เล่าพุ่นละ อืม
งวดที่แล้วอันได้บ่แม่งวดที่แล้ว
ซื้อบ่ได้ยังวะ
สามตัวบ่ได้กลับ
สามตัวบ่ได้กลับซื้อบ่ได้มันไปซื้อบ่ได้ซื้อ
อืม
เป็นหยังคือซื้อ
ลอตเตอรี่บ่ได้
เอาอันนั้นคืนแน่
มันซื้อบ่ได้แล้วลอตเตอรี่บ่มีขายแหมหมดก่อนมันเบิดก่อน
เออ
บอกซ่าพูดติ
เออบอกซ่าโพดแล้วไปซื้อแต่หวยใต้ดินนี่ถือมันถือหวยใต้ดินมันบอกว่ามันออกเลขท้ายสามตัวเลยแหม
ครับครับ
เลขสามตัวแล้วน่ะ
ครับ เป๊ะๆเลย
เป๊ะเลยบ่ได้นั่นเลยโอ้ย
สามตัวตรงๆเลยพอเลย
สามตัวตรงๆเลย
เออ
เขาจะรับสิให้ดีว่าเฝ้าฝันเด็ก
งวดนี้แม่ว่าจังไดบัดนี้
แต่ถามเราสะเกินไปแล้วให้เราฝันสะเกินไปแล้ว
เดี๋ยว ให้ฝันแล้วกัน
อืมให้เราฝันสะเกินอืม
ให้ฟ้าฝัน <laughs> แม่เขียวแล้วอีกอยู่บ่งวดนี้
เขียวคือเก่าน่ะ
พอแล้ว
<laughs> มื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วแม่เนาะ
อืม
แม่ต้องมื้อแลงต้อง
อืม
เอายานอนหลับให้พ่อกินเลย
สิฝันบ่ราคาแต่รับบัดนี้
อืม
บ่ได้ฝันแล้วเมียว่างยานอนหลับ
อืม
ข้าสั่นข้าสั่นสิบ่ได้นั่นดอกแม่พ่อเราบ่ได้นอนดอกมันเป็นคือเป็นนี่
อืมแม่นอยู่
พู้นเดี๋ยวนี้นั่งไว้โพ้นอยู่พี่น้อง
ยัง ยังรับโทรอยู่
เว้าโทรศัพท์อยู่พุ่นครับ ลงจากโพ้นบ่ได้เด้พี่น้อง
อืม
ลงจากโพ้นหม้องนั้นมันมีคลื่น
อืม
ก็เลยอยู่แต่เทิงโพ้น
อืม
ก็ตัวเลขและแนวทางเฮาจะมาตามกันอีหลีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั้งแม่และทั้งพ่อก็คือมื้ออื่น ตอนเช้า เฮามาลุ้นกันว่าแม่เลาสิไปซื้อตัวใดพี่น้อง หาลางเทื่อ เพิ่นฝันแล้วเพิ่นบอกกันยามมื้อคืน เนี่ยเพิ่นอยู่กันสองคนเด้อพี่น้องเฮาบ่ฮู้นำเพิ่นเด้ แม่นบ่ล่ะเกิดแม่เกิดพ่อเลาสะกิดพ่อแม่ล่ะจดเอาจดเอาจดเอาเฮาบ่ฮู้นำเพิ่นเฮาต้องตามกระแสพี่น้อง เพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาตีสามมานั่งเฝ้าแม่ไปไสบ่ได้พี่น้องเฝ้าแม่ไปก่อน
นี่แหละคนซื้อ
อืม
นี่แหละครับคนซื้อพี่น้อง ต้องตามแม่ แม่ไปซื้อตัวใดพี่น้องเฮามาตามต้องตามห้อยเพิ่นตื่นเช้ามา แม่ไปทางใดไปซื้อลอตเตอรี่หม้องใดต้องนำไปพี่น้อง
พ่อซื้อเลขบ่เป็นมีแต่แต่แม่ล่ะไปซื้อเลขยามใดล่ะก็
มิแต่แม่ติ แผนกเก็บเงินกับแม่
อืม
อืม นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแม่บานเพิ่นเป็นแฟนพ่ออนันต์ถ้าว่างวดนี้พ่อเลขพ่อเพิ่นแตก ปัดที่โธ่เดินนี่สิพ่อหม้องจอดรถบ่ล่ะแม่
เอาพ่อก็จอดนำหนทางนำหมู่
น้องวง
ไม่ผมไม่
นี่แหล้ว
ฮะ
สิได้เฮ็ดใหม่
เฮ้ยสาธุเด้อ
มีหม่องจอด
สิบ่ได้เฮ็ดใหม่พุ่นบ่แม่เดินนี่
อืม
แตกเด้อฮอดนี้
อืมเฮ็ดก็เฮ็ดตัว
แต่ว่าอย่าลืมที่เพิ่นเห็นอยู่ศาลเด้อค่ะ
แม่ตกลงกับลูกก่อน พ่อสะกิดมื้อแลงนั่น แม่กระซิบแหล่พารวยกันเด้อ สะกิดผมก่อนหมู่เด้อ
เดี๋ยว สะกิดยัง
สะกิดสิไปซื้อตัวใดน่ะ
โอ้อ่ะชัดเจนชัดเจนครับสะกิดอะไรเนี่ยนะ
แม่น แม่แม่ต้องบอกผมก่อน
ต้องต้องเข้าใจนะสะกิดแบบไหน
โอ้ย
พ่อพ่อพ่อบอกตัวนี้ได้อลูกเออสิได้แม่เด้อ เดี๋ยว เอฟ ซี ทั้งช่องแหล่พารวยสิได้ฮู้กันครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้ออื่นตอนเช้าพร้อมๆกันเลย แล้วเฮาจะ
ถามไปแน่ พ่อแหล่ถามไปแน่ว่าแม่เพิ่นมักตัวใดตัวเดียวกันน่ะ
แล้วเฮาจะนำ แม่มาตัวใดครับ
ห่วย มักเลขเจ้าของแหล้ว
เลขเจ้าของแสดงว่าแม่มีเลขเลขเลขอยู่ในใจอยู่แล้ว
อืมมักสามสี่
ตัวใดตัวใดจับตัวเนี่ย
สามสี่
อืม
บ้านเลขที่สิแม่
บ้านเลขที่
สามสี่นี่เป็นจังไหนมาจังไหนแม่
ไปออกบ้านเลขที่ไม่นะ มัก อืม
แม่ไปดาวบ้านเลขที่มาไหม
อืม
อ๋อ เฮาก็ได้บ้านเลขที่มาพี่น้อง
จ้ะ
เลขท้ายสามสี่เลขหน้ามันตัวใดแม่
สามสามสี่นี่แหละ
สามสามสี่
บ้านเลขที่สามร้อยสามร้อยสามสิบสี่
น้องโบน้องโอปอ เยนุชไปกันเด้อ
เป็นไปได้เบิดเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมาหากันใหม่เฮา
เอฟซีทุกท่าน
มักตัวนี้เท่านั้น
ตอนเย็น
อืม
เอ้าแล้วแม่ไม่ไปด้วย
ตอนเย็น ไปแม่ก็ไปน้ำ
ชั่วโมงนี้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นไปได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เลขสามสามสี่เลขบ้านเพิ่นเฮาก็ดาวออกมาหมู่บ้านหมู่ก่อนเนี่ยพี่น้อง ป้ายยังแดงๆอยู่เลยเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันพี่น้องว่า งวดเนี่ย แม่หรือพ่อ สิเป็นคนนำโชคไปฝากเอา เอฟ ซี เนาะมันน้องเนาะแต่ว่าก็ทั้งสองแหละครับผู้หนึ่งเป็นคนฝันผู้หนึ่งเป็นคนซื้อก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ติดตามแต่ละช็อตแต่ละช็อตไปได้ขอขอขอบคุณขอบคุณแม่บันเป็นสื่อกลางเป็นแนวทาง ให้แหล่พระรวยและทีมงานครับสวัสดีมากแม่ครับ นี่ครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทาง ของ แฟนพ่ออนันต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเปิดตัวแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ เป็นคนบอกบ่เก่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่า ตัวเลขและแนวทางของเพิ่นฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้องเลขหางเดียวโคโล แฟนพ่ออนันต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเปิดตัวเลขเนี่ยเปิดตัวเลขแนวทาง มาหางเดียวโคโลพี่น้องสองตัวเน้นๆก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาเป็นแนวทางเลือกอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมักกะตามบ่มักกะผ่าน การตัดสินใจเกิดอยู่ใน เอฟ ซี ทุกท่านครับตัวเลขก็คือสามสี่ สี่สาม ถามว่าตัวเลขแนวทางตัวนี้มาจะใส่แม่ เพิ่นว่าเป็นเลขบ้านเพิ่งได้มาใหม่เพิ่นว่าสินะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นเลขบ้านเพิ่งได้มาใหม่เพิ่นว่าสินะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเขาก็ขอขอเลขที่บ้านได้ ก็บางสองสามมื้อที่ผ่านมาตัวเลขและแนวทางก็คือสามสี่และสี่สาม ก็ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากน้ำในพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางของเพิ่น ของแฟนพ่ออนันต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นเลขมากส่วนตัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นเลขบ้านพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนื่องจากเพิ่นเฮาก็ ย้ายออกไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา กับบ่ทุ่งนาดอกพี่น้องก็ตีนบ้านแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าเพิ่นก็ได้บ้านเลขที่บ้าน มาใหม่ๆหมาดๆฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก็มักก็เอาบ่มักก็ผ่านมักก็จัดบ่ขัดก็ผ่านก็ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดตามฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ โชคๆมันๆลำๆรวยๆประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนก็คือมื้ออื่นนี่แหละครับพี่น้องมื้ออื่นนี่ก็รู้ผลครับอาจจะเกิดเศรษฐีใหม่ เกิดขึ้นในช่องนี่ก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากได้นะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนำแน่ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับตัวเลขสามสี่สี่สามเลขหางเดียวโคโลครับของแฟนพ่ออนันต์ เลขบ้านเพิ่งได้มาใหม่วังสองสามมือที่ผ่านมา ก็สิคือกันกับเลขทะเบียนรถแหละพี่น้องออกมาปลายไม้ปลายแดงเพิ่นก็มักของเพิ่นล่ะ พี่น้องมักนำก็เอาบ่มักก็ผ่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าเพิ่นเป็นคนบ่บ่ค่อยเก่งพี่น้อง เอาตัวเลขและแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับจบโชคมันมาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สิได้ลาลาลงซ้ำนี่เนื่องจากข้างนอกทั้งนอกฮ้อนหลายพี่น้อง ก็เลยแล่นเต้นกลางยางขึ้นมาสรุปตัวเลขอยู่ในหน้ารถ โชคๆมันมาลำลำรวยๆสุขุสุขคนครับกับตัวเลขและแนวทางไม่บันแฟนพ่อนั่นเนาะครับเปิดตัวแล้วนะครับเด้อสา เอา ที่จะลำลำลำรวยๆสุขุสุขคนครับ โชคๆมันมานะพี่น้องเนาะข้างนอกแดดฮ้อนหลายพี่น้อง สิได้ลาลงไว้ซ้ำนี้สากลพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ